สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ เป็นเลขตำลาวนะครับ ในงวดก่อนๆ นั้นนะครับ เพิ่นให้เข้า 85 งวดว่าหันหลุดนะครับ งวดนี้แก้มือใหม่เพิ่นว่า ลองไปติดตามอาจารย์ฉุยฉายให้ตัวใดมา ไปติดตามกันเลยครับ อาจารย์
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย จังได๋เนาะ เป็นจังได๋เนาะ งวดเมื่อกี้นี่ เลขผมก็หลุดเบิดเนาะ
ครับ
หลุดจนบ่เหลือฮอดไง คือว่าเมื่อกี้นี่
เอาแก้มือใหม่ตัวอาจารย์
มันเดินมาโดนแล้วนะหมอ แบบว่าผมก็อาศัยเลขวิ่งเนาะ บัดนี้เลขวิ่งมันก็เดินมาโดนแล้ว มันก็เบิดพลังของมันนั่นแหละ
ครับ
เออ งวดนี้เอาใหม่เนาะหมอเนาะ
ครับผม
เออ งวดนี้เอาใหม่ แต่ว่าของวันที่ 29 นี่ก็สิเป็นเลขวิ่งสองตัวคือเก่าเด้อหมอเด้อ
ครับผม
อันเอาของต่างแดนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาของบ้านเฮาเนาะ
ครับ
อันวิ่ง 5 กับ 6 หมอ วิ่ง 5 กับ 6
บนล่างบ่ครับ
ครับ บนล่างนำกัน 5 กับ 6 บนล่างอยู่ด้วยกัน นี่ครับ สองคู่ มี 26 25 26 25 แล้วก็ตัวที่สาม 16
16
56
56
สี่จุด
47 บ่ครับ
56 มีอยู่สี่ชุดนะ
อ๋อ 26 25 16 แล้วก็ 56 เนาะครับเนาะ
ครับ แล้ววันนี้ก็วงกลมโต 26 นี่ละหมอ
ครับ
วงกลม 26 แล้ววันนี้เอาโตกันสักสองชุดเด้อ รวมแล้วมันจะเป็นหกชุดเด้อหมอเด้อ
ครับ ชุดกันเนาะ
ตัวกัน กันยังในที่ย่านหางเทื่อเลข 6 มันตีลังกานะ
ครับผม
เออ เอาเป็น 29
29
เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นย่านเลข 5 นี่มันเป็นเลข 0 เพราะว่า 5 กับ 0 มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ ก็เลยเอาเป็น 02 ตัวหนึ่ง
ครับผม
เออ เพราะว่าจับ 25 ไว้ให้แล้ว แต่ว่าบัดนี้มาจับเป็น 02 0 น่ะมาจาก 5 เด้อหมอเด้อ ย่านเอฟซีเพิ่นบ่เข้าใจว่า
ครับผม
เออ บ่ได้เอามาจากคนอื่น เพราะว่า 5 กับ 0 ตัวเดียวกัน 6 กับ 1 ตัวเดียวกัน แต่ว่า 6 นี่ผมจับใส่กันแล้ว 6 กับ 1 นี่เป็น 16 ไว้ให้แล้ว
ครับ
ตามตำราสูตรผมว่า อันวงกลมโต 26 กับวงกลมโตกันนี่ 29 เด้อหมอเด้อ
ครับ
เออ วงกลม 26 กับ 29 ละตัวกัน แล้วแบบนี้เอาเลขสามตัวไปจักสองชุดเด้อหมอเด้อ
ครับ
สามตัวเอาจังใดเนาะ เอา 502 หมอตัวหนึ่ง
502
เออ อีกตัวหนึ่งเอาเป็น 429 บ่เหรอ เอา 294 หมอ
294
เออ 294 อันตัวเลขสามตัวนี่บ่เน้นตัวใดดอก พอๆ กันนั่นล่ะหมอ
ครับผม
พอๆ กันนั่นล่ะ ก็สิเบิ่งง่ายอยู่ดอกเนาะหมอเนาะ ก็บ่แม่นหยังหลายตัวเนาะ
ครับ
เออ ตามไทม์ไลน์ คันแม่นอันนั้นก็คือ คันแม่นผมบ่เอาตัวแอมตัวกันให้ก็สิมี 26 กับ 29 หั่นละ
ครับผม
เออ ที่สิให้ไปว่า แต่นี่มันแบบมีตัวสำรองมานำ เพราะว่าตัว 5 เป็นตัวรองเด้อ ในเลขวิ่งก็ได้
ครับ
เออ เฉพาะของต่างแดนกะทั้งหมดมีเท่านี้ได้หมอ ทวนเบิ่งดู
อ่ะ ทวนได้ไหมตุ้ย
ทวนก็มีวิ่ง 5 กับ 6 บนล่าง จับคู่กับ 26 25 16 56 กัน 29 02 สามตัวก็มี 502 แล้วก็ 294 มีแค่นี้เลยค่ะ
ครับ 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 ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ถูกต้องนะอาจารย์
เออ ถูกต้องครับ
อ่ะ โชว์เลยแม่ตุ้ยเฮาปาน
เออ ในวันที่ 29 นี่ละ วันที่ 29 ของมื้อนี้ละเนาะ เนาะ
ครับผม
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่ผมเบิ่งกะงวดเมื่อกี้นี่แหละ ขอโทษหลายๆ เด้อ คุณพ่อคุณแม่ที่ไอ้มันเลขมันหลุดแหม หลุดจนบ่เห็นไง
<laughs>
เออ แต่ว่ามันกะเคยถืกอยู่ มันกะขอคงสิถืกอยู่ดอกเนาะ คุณหมอเนาะ
ครับผม
เออ ยังไงก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่คนโชคดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันในทางพี่น้องเอฟซีนะครับ ก็ตามนี้เนาะ ครับ ก็อาจารย์ฉุยฉายแบ่งมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็โทษถามให้แล้วเด้อนะครับ สำหรับอาจารย์ฉุยฉาย เพิ่นว่างวดว่าหลุดนะครับ แต่ว่างวดก่อนมันเข้าอยู่
ค่ะ
เข้า 85 นะครับ งวดว่าหลุด งวดนี้เอาใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ
สำหรับแนวทางของเพิ่น ทางหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็นำเสนอแบ่งปันคือเก่านะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ ลองติดตามเบิ่งอาจารย์ฉุยฉายแล้วก็แม่นคือกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มาดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ทางเฮาก็นำเสนอให้นะครับ หลากหลายอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ก็มีหลายท่านหลายคนนะครับ ที่ให้มานะครับ ก็คอยพัฒนาไปนะครับ คอยเบิ่งแยงไปว่าอาจารย์ได้เข้าดี อาจารย์ได้ เฮาก็เบิ่งเอานะครับ มักผู้ใดก็เลือกสรรเอาเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ทางเฮาก็เป็นสื่อกลางให้ เป็นสะพานบุญนะครับ พี่น้องผู้ใดมักก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ หมอรวยกับแม่ตุ้ยก็ให้มาแล้วล่ะนะครับ เลขก็บ่หลายตัวปานใดดอกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามีเลขหลักมาอยู่สี่ตัวนะครับ ชุดกันสองตัวได้ไหมตุ้ย
กัน 29 กับ 02 ค่ะ
แม่นครับ แล้วก็ชุดสามตัวมาสองคู่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกไว้แล้วว่างวดนี้ให้ 5 กับ 6 เป็นเลขวิ่งบนล่างเนาะ จับคู่มา 26 25 16 แล้วก็ 56 เนาะ ส่วนเลขกันนี่ 29 กับ 02 นะครับ ชุดสามตัว 502 294 นะครับ ประมาณนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ฉุยฉายเนาะนะครับ หมอรวยกับแม่ตุ้ยก็นำเสนออีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าเลขเด็ดเลขดีเลขงาม
ค่ะ
พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาเด้อนะครับ ตัวเลขลาวเขาก็ลงไปแล้วคือแม่เขียวน้อยเนาะ ลงไปแล้ว แม่เก๋เดี๋ยวตามให้
แม่เก๋ยังบ่ตามค่ะ
ครับ ก็สิตามไปได้ก่อนเที่ยงอยู่
ค่ะ
นะครับ ส่วนอันพอลลี่ก็ลงไปแล้วเนาะ
ค่ะ
สิอาจารย์ฉุยฉายละนะ เป็นผู้หนึ่งเนาะ ครับ เลขเพื่อนบ้านเฮาก็มีหลายท่านหลายอาจารย์เนาะ ก็มีมาใหม่อีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้แบ่งแม่ตุ้ยอยู่ ได้ใหญ่แม่ตุ้ยจดเอานะครับ ก็คือนะครับ ก็คือแบ่งเอาเนาะ ก็คือชุดอาจารย์คนเซียนเนาะ ก็ลงไปแล้วคือกันนะครับ เอาพี่น้องสรุปอีกเทื่อหนึ่ง เอาแม่ตุ้ยอ่านให้เก่าแล้วครับผม มีตัวใดแน่แม่ตุ้ย
เลขอาจารย์ฉุยฉายพื้นบ้าน ตำลาวก็มีวิ่ง 5 กับ 6 บนล่าง จับคู่ 26 25 16 56 เลขกันมีสองคู่ 29 กับ 02 สามตัวก็มี 502 294 ค่ะ มีแค่นี้
เอาตำลาวเด้อนะครับ บ่แม่นพื้นบ้านเด้อนะครับ
บ่แม่นตำลาว
<laughs> ว่าเราว่าพื้นบ้าน เราบ่ได้ว่าเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน เออ ว่าผิดค่ะ เลขเพื่อนบ้าน ต้องว่าเพื่อนบ้าน <laughs> ว่าผิดขอโทษด้วยค่ะ
เอาครับ บ่แม่นดอกเป็นมุกเนาะ เอาไปโชคให้หมานเนาะ
เอาเลยว่าบ่แม่นเพื่อนบ้าน พื้นบ้าน
แม่ตุ้ยว่าพื้นบ้าน
เออ ว่ามันเป็นเพื่อนบ้าน
เออ
จักแล้วได้ยินพ่อล่างๆ นี่สิว่ามันว่า
จักแล้วก็ได้ยินแต่ว่าพื้นบ้านมัน
พื้นบ้าน เด็กเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะ อากาตานี่ได้อพี่น้องไว้เทื่อหนึ่งนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อนะครับ คัดเอาเนาะ
ค่ะ
เออ เอาคัดเอาเด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คน ขอบคุณเอฟซีหลายที่ติดตามรับชมเด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ ครับ
ค่ะ
รวยยกช่องในมื้อนี้เด้อนะครับ เลือกตัวใดมักตัวใดคัดเอาเลยเด้อนะครับ
ค่ะ
โชคๆ หมานๆ กัน ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมสองช่องทางเนาะ
ค่ะ
หมอรวยช่วยได้นะครับ แม่ตุ้ยรวยละวันเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ค่ะ ค่ะ